ประชาชนต้องสนใจข่าว ติดตามเรื่องราว สาระความจริง ทันโลกทันเหตุการณ์ทันทุกสิ่ง อยู่กับความจริง เหตุบ้านการเมือง ประชาชนต้องสนใจสื่อ
ก็แค่ต้องการอยากเด่นดัง ชีวิตที่มันช่างสะใจ ถึงแม้ว่ามันจะเลวร้าย ไม่แคร์กับสายตาใคร ทุกทุกครั้งยังไม่หวั่นไหว ลุยกันไป พอใจมันถึง จะขอเป็นหนึ่งเดียวอย่ายิ่งไปกว่าใคร และไม่เคยจะถอยให้กับใคร ไม่เคยหวาดเกรงและไม่กลัวสิ่งใด หากแม้ใครมาขวางมันจะต้องตาย พ่อแม่ก็เตือนไม่อยากฟัง ใครๆก็พากันห่างไกล ชีวิตต้องจมดิ่งลงไป สร้างความชั่วร้ายแล้วซ้ำ ลุยกันไป พอใจมันถึงจะขอเป็นหนึ่งเดียวอย่ายิ่งไปกว่าใคร และไม่เคยจะถอยให้กับใคร ไม่เคยหวาดเกรงและไม่กลัวสิ่งใด หากแม้ใครมาขวางมันจะต้องตาย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะมาติดตามรายการประชาชนข่าวทางสถานีเอเชียอัปเดตกับดิฉันตรีชฎาศรีธาดาค่ะและคุณสุรชาติตันติธนไพศาลนะคะวันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่เก้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยห้าสิบหกค่ะแล้วก็วันนี้จะเป็นวันเลือกตั้งล่วงหน้าของเขตดอนเมืองนะคะกรุงเทพมหานครเขตสิบสองค่ะซึ่งมีผู้ลงทะเบียนสำหรับการเลือกตั้งล่วงหน้าไว้หนึ่งร้อยแปดสิบห้าคนค่ะและวันนี้ก็จะเป็นการเปิดหีบตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไปถึงเวลา สิบห้านาฬิกานะคะพี่น้องชาวดอนเมืองก็อย่าลืมไปสังเกตการเรื่องของการไปใช้สิทธิ์ล่วงหน้าแล้วก็รวมถึงวันที่ สิบหก มิถุนายนนี้จะเป็นการนะคะเลือกตั้งซึ่งตามพระราชกฤษฎีกาการเลือกตั้งเขตนะคะก็มีการกำหนดเวลาไว้ว่าวันที่ สิบหก มิถุนายนก็จะเป็นการเลือกตั้งของเขต สิบสอง กรุงเทพมหานครค่ะและวันนี้เช่นเคยค่ะตามนัดพบกับสวเรืองไกรลีกิจวัฒนะค่ะอดีตสวสรรหาค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเรืองไกรครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ดูเหมือน
สวัสดีท่านผู้
สวัสดีครับ
จะนัดกันใส่เสื้อเล็กน้อย
ชมครับ
อ๋อ
นะคะ
ครับ
นัดกันตั้งแต่ตีสาม
นัดกันใช่ค่ะนะคะก็
ฝันกันมา
ครับ
<laughs> ฝัน นะคะก็มาพูดคุยพี่น้องคงจะเป็นประเด็นค้างต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้นะคะประเด็นเรื่องของอที่มาที่ไปของตุลาการซึ่งคุณชัชชลวรเองหลังจากที่พ้นจากตำแหน่งนะคะประธานศาลรัฐธรรมนูญเองก็ยังคิดว่าตัวเองยังดำรงตำแหน่งตุลาการศาลรัฐธรรมนูญจากหลักฐานที่คุณเรืองไกรเองก็ไปยื่นล่าสุดต่อ ดี เอส ไอ เนี่ยนะคะก็ประสงค์ค่ะก็มีการกล่าวหาคุณชัชชลวรว่าในการปฏิบัติหน้าที่นั้นนะคะขัดต่อนะคะพระราชอำนาจคือทำในนามนะคะของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวต่อไปได้อย่างไรนะคะก็มีประเด็นเพิ่มเติมค่ะคุณเรืองไกรคะประเด็นตรงนี้ก็ยังมีสื่อมวลชนเองบางสื่อก็ยังคงมีความเข้าใจเขาเรียกว่า
ครับ
ดันหลังคุณชัชชลวรว่าคุณชัชชลวรยังคงเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญต่อ
ครับจริงๆเรื่องนี้เนี่ยนะในงานวันเกิดลูกท่านสมชายที่วันที่สิบแปดเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ก็มีผู้ใหญ่ในวงการศาลในวงการอัยการเนี่ยมาเล่าให้ฟัง
ครับ
ว่าก็มีความที่จะไปยกนะฮะยกเรื่องเหตุผล องคมนตรี นะของท่านสัญญาธรรมศักดิ์ขึ้นมาเปรียบเทียบ
ค่ะ
ครับ
นะครับแล้วก็เรื่องนี้เนี่ยนะครับ ก็เป็นสื่อใหญ่ฮะไทยรัฐครับไทยรัฐ
ครับ อืม
สิบสามพฤษภาครับ โดยคอลัมนิสต์ที่ชื่อ สี่สิบสอง คนนี้ก็ก็รู้เรื่องดีในเรื่องของการ
ครับ
แต่งตั้งโยกย้ายคนจะไปเรียนหนังสือไหนก็จะลงข่าวในคอลัมน์นี้แต่ครั้งนี้ก็เป็นคอลัมน์ที่ค่อนข้างที่จะ มีมุมมองในทางตรงข้ามก็แล้วกันอย่างการนี้อยากจะให้คุณพ่อเกตเล่ารายละเอียดให้ฟังแล้วก็จะอธิบายให้ฟังนะ
ครับ ครับซึ่งในคอครับ ซึ่งในคอลัมน์นะครับ สี่สิบสอง ของไทยรัฐท่านผู้ชมครับก็พยายามเหลือเกินนะคุณเรืองไกรครับในการที่จะนะครับหาว่านะครับคุณเรืองไกรในวันนี้ในการไปยื่นเรื่องเนี่ยมีการกล่าวถึงว่าจะเป็นการทำลายศักดิ์ศรีและเกียรติภูมิของศาลรัฐธรรมนูญนะเขาเขียนคอลัมน์ว่าอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับมีความพยายามในการที่จะบ่อนเซาะ
ครับ อืม
ทำลายนะครับศักดิ์ศรีและเกียรติภูมิของศาลรัฐธรรมนูญด้วยการยกเรื่องนี้นะฮะนะเรื่องนี้นะมากล่าวอ้างนะครับและยังมีมาไม่เลิกนะครับกล่าวอย่างนี้ครับวันนี้นี่มีตัวอย่างของเรื่องราวนะครับที่ไม่น่าจะเป็นนะครับเรื่องเมื่อมีผู้อ้างถึงการดำรงตำแหน่งของคุณชัชชลวรครับที่พ้นจากตำแหน่งประธานศาลรัฐธรรมนูญครับว่าไม่มีสถานะเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญอีกต่อไปมีการอ้างอิงถึงพระบรมราชโองการด้วยนะครับการแต่งตั้งนายวสันต์สร้อยพิสุทธิ์ครับเป็นประธานศาลรัฐธรรมนูญคนใหม่เนี่ยเอามาเป็นหลักฐานนะครับดังนั้นต้องมาดูกันถึงความในในพระบรมราชโองการเขากล่าวอ้างอย่างนั้นนะครับนะครับฉบับนั้นนะตีพิมพ์ในราชกิจจานุเบกษาเล่มที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดตอนพิเศษนะครับหนึ่งร้อยสามสิบแปดงนะครับสิบเจ็ดพฤศจิกายนปีห้าสี่ที่มีความหมายว่านะครับพระบาทสมเด็จพระปรมินทร์นะฮะทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเนี่ยมีพระบรมราชโองการนะครับโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศนะครับว่าตามที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมครับแต่งตั้งนายชัชชลวรเนี่ยเป็นประธานศาลรัฐธรรมนูญตามประกาศลงวันที่ยี่สิบแปดพฤษภาคมปีห้าหนึ่งแล้วนั้น
ครับ ครับ
บัดนี้ครับนายชัชชลวรได้ขอลาออกจากตำแหน่งประธานศาลรัฐธรรมนูญจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พ้นจากตำแหน่งประธานศาลรัฐธรรมนูญครับอาศัยอำนาจตามความในมาตรา สองศูนย์สี่ นะครับของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ครับจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมครับแต่งตั้งนะครับนายวสันต์สร้อยพิสุทธิ์ครับตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเป็นประธานศาลรัฐธรรมนูญครับตามคำแนะนำของวุฒิสภาตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปประกาศณวันที่ ยี่สิบหก ตุลาปี ห้าสี่ ครับท่านผู้ชมครับโดยมีผู้รับสนองพระบรมราชโองการก็คือพลเอกธีรเดชมีเพียรนะครับคอลัมน์ สี่สิบสอง กล่าวอย่างนี้ครับคุณเรืองไกรครับพิจารณาเพียงเท่านี้อาจจะมีข้อสงสัยกันได้บ้างนะครับแต่ถ้าใช้ความรอบคอบย้อนไปดูสิ่งที่เคยปฏิบัติสืบมาแล้วจะเห็นชัดเจนว่าอะไรเป็นอะไรในอดีตครับเคยมีพระบรมราชโองการนะครับในลักษณะนี้มาแล้วแค่นะแต่ว่าเป็นเรื่องของการแต่งตั้งประธานองคมนตรีเพราะอ้างอิง
ครับอืม
อ้างอิงไปถึงการแต่งตั้งประธานองคมนตรีซึ่งมีความอย่างนี้ครับพระบาทสมเด็จพระปริมพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้ประกาศนะครับว่าตามที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้งนะครับนายสัญญาธรรมศักดิ์นะครับเป็นประธานองคมนตรีตามประกาศลงวันที่ห้าธันวานะครับปีหนึ่งแปดแล้วนั้นบัดนี้ครับนายสัญญาธรรมศักดิ์ประธานองคมนตรีได้ขอลาออกจากตำแหน่งประธานองคมนตรีนะฮะเขาอ้างอย่างนี้นะครับเนื่องจากสุขภาพไม่สมบูรณ์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พ้นจากตำแหน่งประธานองคมนตรีครับอาศัยอำนาจนะครับ ตามความในมาตรา สิบสอง สิบสาม และก็ สิบหก ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนะครับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้งพลเอกเปรมติณสูลานนท์ครับองคมนตรีนั้นเป็นประธานองคมนตรีตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นไปประกาศในวันที่ สี่ กันยานะครับปี สี่สิบเอ็ด เป็นปีที่ ห้าสิบสาม ในรัชกาลปัจจุบันผู้รับสนองพระบรมราชโองการก็คืออาจารย์วันมูฮัมหมัดนอมาทาประธานรัฐสภาในขณะนั้นนะครับเขาสรุปอย่างนี้ครับความจริงที่ปรากฏก็คือหลังจากวันที่ สี่ กันยาปี สี่สิบเอ็ด นายสัญญาธรรมศักดิ์ยังคงดำรงตำแหน่งองคมนตรีต่อไปนะครับจนถึงแก่อนิจกรรมเมื่อวันที่ หก มกราคมปี สี่สิบห้า อีก สาม ปีถัดมาคุณเรืองไกรมองไงเขาอ้างอิงอย่างเงี้ย
ค่ะ เดี๋ยวก่อนก่อนที่พี่เรืองไกรจะอธิบายเดี๋ยวปออธิบายในมุมมองของนักหนังสือพิมพ์เก่าก่อนนะคะ
คือ อ่า ครับอ่าฟังอ่า
ครับ
ครับ
คือปกตินักหนังสือพิมพ์เวลาเขียนเนี่ยพื้นฐานจริงๆไม่มีความรู้เรื่องกฎหมาย
อืม
ก็จะเขียนในลักษณะที่มีมุมมองเปรียบ
ครับ
ครับ
เทียบเปรียบเปยเรื่องขององคมนตรีกับเรื่องของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญซึ่งมันเทียบกันไม่ได้
อืม มันเปรียบกันได้ไหมเขาไปอ้างอิงประเด็นของอาจารย์สัญญาธรรมศักดิ์ สี่สิบสองเนี่ย
ก็ สี่สิบสองก็เขียนประจำนะก็ก็เหมือนกับคุณชัยราชวัฒน์ก็เขียนการ์ตูนมาประจำอย่างนั้นนะฮะ
อืม ใช่ใช่ค่ะ
ครับ
แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยนะครับก็คือถ้าจะหักมุมกฎหมายกับผมเนี่ยนะครับต้องฝึกอีกเยอะ
ใช่ค่ะ
นะต้องมีรายละเอียดมากกว่านี้เยอะครับ คือสิ่งที่กล่าวอ้างกันมาเนี่ยท้าความว่าเหมือนกับว่ากรณีท่านสัญญาธรรมศักดิ์แล้วเนี่ยนะฮะก็แปลว่าคุณชัดเนี่ยยังคงเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ
ใช่เขาเขาพยายาม
ครับอืม
ที่แสดงว่าไม่ได้ศึกษารายละเอียดที่เราออกให้ให้ไปดูเลย
จะบอก ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะฮะ
ครับ
ตอนนี้ถ้าจะไปแก้ตัวใหม่ก็ไปเขียนใน สี่สิบสอง ฉบับ นับจากวันนี้ไปก็ได้นะ
ฉบับใหม่
ครับ
ฟังแล้วฟังให้ดีนะคุณซีสิบสอง
อืม
นะครับ การเปรียบเทียบเนี่ยนะฮะตำแหน่งประธานองคมนตรีหรือองคมนตรีกับตำแหน่งตุลาการศาลรัฐธรรมนูญหรือประธานศาลรัฐธรรมนูญนั้นน่ะ
<laughs> ค่ะ
มันเป็นคนละเรื่อง
ใช่ค่ะ
นะครับอยู่อยู่คนละหมวดในรัฐธรรมนูญนะครับในรัฐธรรมนูญเนี่ยนะฮะ มาตราสิบสามเนี่ย บัญญัติว่าการเลือกและแต่งตั้งองคมนตรีและการให้องคมนตรีพ้นจากตำแหน่ง นะให้เป็นไปตามพระราชอัธยาศัย
ใช่ค่ะ
นี่อำนาจโดยเด็ดขาดของพระเจ้าอยู่หัว
ค่ะ
ครับ
นะครับแล้วก็ องคมนตรีมาตราสิบหกเนี่ยพ้นจากตำแหน่งเมื่อตายลาออกหรือมีพระบรมราชโองการให้พ้นจากตำแหน่ง
ค่ะ
มันหยัดไว้แค่นี้เพราะนั้นการที่จะ อ้างถึงประธานองคมนตรีหรือองคมนตรีซึ่งเป็นพระราชอำนาจพระราชอัธยาศัยคือพระราชอำนาจ
ครับ
นะครับเป็นเรื่องไม่บังควรเลย พูดตรงๆเปรียบไม่ได้
เปรียบกันไม่ได้ ค่ะ
นะฮะแล้วก็การเป็นองคมนตรีเนี่ยจะเป็น แล้วออกมาแล้วจะเป็นต่อก็ไม่เป็นไร
ไม่ได้ ค่ะ
นะผมยกตัวอย่างง่ายๆคุณฟีสิบสองพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์องคมนตรีเนี่ยนะ
ค่ะ
ขอลาออก
มาเป็นนายก
นะ กราบบังคมทูลขอลาออกมาเป็นนายกของสนชไง
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นพอพ้นจากนายกก็กลับไปเป็นองคมนตรี
ใช่ค่ะ
เพราะนี่คือพระราชอัธยาศัยเข้าใจไหมครับ
อืม
นะฮะไทยไทยไทยรัฐเนี่ยคอลัมน์ของไทยรัฐนะครับ
อืม
ต้องไปตรวจดูหน่อย
ไทยรัฐก็คุ้นเคยกันหลายคน
ค่ะ
นะครับแต่ในหมวดของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนี่รัฐธรรมนูญปัจจุบันนะ ศาลรัฐธรรมนูญประกอบด้วยหนึ่งประธาน
ค่ะ
และอีกแปดตุลาการคือใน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 ศาลเนี่ยในบัลลังก์เนี่ยคนหนึ่งเขาเรียกประธานอีกแปดคนเขาเรียกตุลาการ
ครับ ครับ ครับ
ตอนนี้คุณชัดจะไปขอสลับตำแหน่งนะคือสลับคนมาเป็นประธานว่างั้นเนี่ยคือคุณวสันต์จะมาเป็นคงจะเป็นการตกลงกันภายในมาก่อน
ค่ะ
นะครับแล้วก็ไปทำ
ครับ
ก็เลยให้ลาออก
พิธีการให้มันครบก็คือไปลงมติ
ค่ะ
นะครับแต่ว่าไป ใช้คำพูดเนี่ยนะครับไม่ได้บอกขอลาออกขอสลับตำแหน่ง
ค่ะ
อืม
เลี่ยงคำพูดไปนะเดิมเนี่ยก็ไปมาอธิบายความกับวุฒิสภาว่าอันเนี้ยมันไม่ใช่การพ้นโดยวาระและไม่ได้การพ้นโดยมาตราสองศูนย์เก้า
ครับ
แต่มันเป็นการ สลับตำแหน่ง
อืม
ซึ่งไม่มีในบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
สำนักพระราชวังเขาถึงถามกลับมาไงว่าไอ้นี่คืออะไร
อืมครับ
คือคุณไปคิดเองเออเองอะไรต่ออะไรเนี่ยมันไม่ได้ใช่ไหมในที่สุด ก็จนด้วยคำถามเนี่ยนะที่ประชุมศาลรัฐธรรมนูญก็เลยบอกว่าคำว่าสลับตำแหน่งแปลว่าลาออกลาออกตั้งแต่สิบสิงหาอันนี้สี่สิบสองรู้เรื่องไหม รู้เรื่องนี้ไม่ไม่รู้เรื่องส่งอีเมลมาผมจะส่งเอกสารให้
ค่ะ
นะครับทีนี้มาตราสองศูนย์แปดเนี่ยบอกต่ออย่างนี้ประธานศาลรัฐธรรมนูญและตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมีวาระการดำรงตำแหน่งเก้าปี มีวาระการดำรงตำแหน่งเก้าปีนี่คือตามวาระนะฮะ
ครับ
นับแต่วันที่พระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้ง ชุดนี้แต่งตั้งโปรดเกล้าแต่งตั้งยี่สิบแปดพฤษภา
ครับ
นะฮะห้าหนึ่ง จะไปจบนู่นกะหกศูนย์นะครับไปจบยี่สิบเจ็ดพฤษภาหกศูนย์ก็นับไปเก้าปีนี่คือวาระตราบใดที่คุณยังไม่พ้นโดยมาตรา
ค่ะ สองศูนย์เก้า
สองศูนย์เก้า
ค่ะ
นะฮะ เพราะว่า นะฮะมาตราสองศูนย์แปดบอกนะให้ดำรงตำแหน่งได้เพียงวาระเดียวเข้าใจไหม
ครับ
คือเป็นประธานองคมนตรีจะมาเป็นองคมนตรีเป็นองคมนตรีจะเป็นนายกแล้วจะเป็นองคมนตรีนี่คือพระราชอำนาจ
ค่ะ
เป็นพระราชอัธยาศัยนะครับแต่ว่าสองศูนย์แปดไม่ใช่ นะครับอันนี้ตามคำแนะนำของวุฒิสภาและวุฒิสภาจะแนะนำเป็นสองวาระก็ไม่ได้ไปคนไปโปรดเกล้าก็ต้องรับผิดชอบ
ค่ะ อืม
นะฮะนี่มาตราสองศูนย์เก้าบอกว่านอกจากการพ้นจาก ตำแหน่งตามวาระก็คืออ่านอย่างนี้เนี่ยนะฮะ
ก็คือ
ประชาบ้านทั่วไปเนี่ยเข้าใจหมดแปลว่านอกจากการพ้นตามวาระมาตรา
อืม
เก้าปี
สองศูนย์แปด
ค่ะ
ครับ
นะคือวาระเก้าปี ประธานศาลรัฐธรรมนูญและตุลาการพ้นจากตำแหน่งเมื่อมีเจ็ดวงเล็บ
ค่ะ
ไปเปิดดูนะ
หนึ่ง
วงเล็บหนึ่งตาย
ได้
วงเล็บที่สองมีอายุครบเจ็ดสิบปีบริบูรณ์นั่นคือสิ่งที่เราอธิบายเมื่อวาน
ใช่ค่ะ
นะฮะ วงเล็บที่สามลาออก
นั่นคือกรณีคุณชัด
ก็กรณีคุณชัดเนี่ยลาออกลาออกเมื่อกี้คุณบ็อกเก็ตก็บอกว่า
ค่ะ